สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีระดา ตุ่นแก้ว ม หกทับห้า เลขที่ ห้า นะคะ วันนี้ฉันจะมาทำข้อสอบลำดับและอนุกรม ชุดที่ หนึ่ง ข้อที่ ห้า กันค่ะ โอเคค่ะ จากโจทย์นะคะเราจะเห็นได้ว่า an เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ส่วน n ลบ หนึ่ง ส่วน n บวกสอง ใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะคือเศษส่วนย่อยค่ะ แล้วตัวซิกมาเนี่ยสัญลักษณ์ซิกมาเนี่ยนะคะมันคือเรื่องอนุกรม โดยซิกมาเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์แทนการบวกค่ะ โดยตัวโจทย์ของเราเนี่ยให้ n ของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่ง ถึง infinity ซึ่งจะอยู่ในเรื่องของอนุกรมอนันต์ค่ะ แล้วการที่เราจะหาอนุกรมอนันต์ได้เนี่ยคือเราต้องหาอนุกรมจำกัดให้ได้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วพอเราได้มาใช่ไหมคะ แล้วก็นำตัวคำตอบเนี่ยไป take limit ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ จาก เอส เอ็น นะคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ สี่ บวกกันไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น ค่ะ โดยตัว เอ หนึ่ง เนี่ยเราจะแทนเป็น หนึ่งส่วนหนึ่ง นะคะ แล้ว หนึ่งส่วนสาม เนี่ยมาจากอ่าหนึ่งเอ่อหนึ่งส่วน n บวกสอง ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนหนึ่งบวกสอง เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม นะคะ โดยตัว หนึ่ง อันนี้เนี่ยมาจาก เอ หนึ่ง ที่เราแทนเข้าไปค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยจนถึงพจน์ของ เอ เอ็น นะคะ แล้วพอเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถตัดตัวพจน์ที่มันเหมือนกันทิ้งได้เลยค่ะ โดยจากส่วนนี้เราจะเห็นได้ว่าตัว หนึ่งส่วนสาม กับ หนึ่งส่วนสี่ เนี่ยสามารถตัดกันได้ แล้วก็ หนึ่งส่วนห้า กับ หนึ่งส่วนหก เนี่ยก็ตัดกันได้เช่นกันค่ะ โดยตัวก่อนพจน์ เอ เอ็น เนี่ยนะคะ มันจะมีก่อนพจน์รองสุดท้ายนะคะ ก็คือ เอ เอ็น ลบหนึ่ง ที่เป็นเอ่อหนึ่งส่วน n ลบหนึ่ง กับ หนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง นะคะ แล้วเวลาที่เราตัดไปเนี่ยตัว หนึ่งส่วนห้า กับเอ่อหนึ่งส่วนหก เนี่ยก็ตัดไปด้วยกันเลย ก็จะเหลือแค่สองพจน์ท้ายใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเหลือเป็นอ่าเป็นบรรทัดนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วน n ลบหนึ่งลบหนึ่งส่วน n บวกสอง เสร็จแล้วพอทีนี้บรรทัดนี้เราก็มาจัดรูปก็เลยกลายเป็น สามส่วนสองลบหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งลบหนึ่งส่วน n บวกสอง ค่ะ ต่อมาพอเราได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ก็คือคำตอบคือตัวนี้เนาะ แล้วเราก็เอาตัวนี้ไป take limit เข้าไป ก็เลยกลายเป็น limit n ถึง infinity sn นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเข้ามาแทนค่าได้เลย ก็เลยกลายเป็น limit n ถึง infinity sn สามส่วนสองลบหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งลบหนึ่งส่วน n บวกสอง เสร็จแล้วพอทีนี้เนี่ยเราก็นำตัว infinity นะคะกระจายเข้าไปในพจน์เลย อ่ะ ก็จะกลายเป็นตัว หนึ่งส่วน n บวกหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็คือไปศูนย์เนาะ แล้วก็ตัว หนึ่งส่วน n บวกสองเนี่ยก็ไปศูนย์เพราะมาจากสมบัติ k ส่วนศูนย์นะคะ เท่ากับ infinity หรือว่าจะเป็น k ส่วน k ส่วน infinity นะคะ เท่ากับศูนย์ก็ได้ค่ะ แล้วพอสองตัวนี้เนี่ยมันไปศูนย์แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่งส่วน n บวกหนึ่งกับตัว หนึ่งส่วน n บวกสอง ก็จะเหลือคำตอบเป็น สามส่วนสอง ดังนั้นคำตอบของเราข้อนี้นะคะ ก็เลยเป็น สามส่วนสอง ค่ะ ก็เลยตอบข้อ สี่ ขอบคุณค่ะ